สวัสดีครับผม ไร่ซาไกแล็บครับ มื้อนี้พามาเลาะเบิ่งไฮ่มัน นี่ ผลงานการฉีดยาฆ่าหญ้าใส่สารจับใบเกตกรีนนะครับ เกตกรีนนี่เป็นสารจับใบชนิดเข้มข้น สารพาราฟินิกออยล์ เวลาเฮาผสมยาฆ่าหญ้า สิเป็นยาฆ่าหญ้าโตใดก็ซ่างนะครับ ยาฆ่าหญ้าเนี่ยสิเข้ากับน้ำได้ดี ซ่อยปรับสภาพน้ำนะครับ บัดนี้เฮาฉีดใส่ใบพืชใบหญ้าเนี่ย มันสิซึมเร็วคัก ดูดซึมไวภายใน 5 นาทีครับ สารจับใบตัวเนี้ยซึมเข้าไปในใบพืชเนี่ย บัดนี้การฉีดยาฆ่าหญ้าเฮาก็จะได้ผลดี เห็นบ่ครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับ ผลงานการใส่สารจับใบเฮ็ดให้เฮาบ่เปลืองยา บ่ได้ฉีดหลายรอบนะครับ บ่เปลืองงบนะครับ ยาฆ่าหญ้าก็แพงในซุมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ นี่เห็นบ่ครับ ใส่สารจับใบเข้าไปนี่ อันนี้ใส่ยาฆ่าหญ้าโกลูโฟซิเนตเด้ครับนี่ โกลูโฟซิเนตเด้ ใส่ยาตัวเดียวเด้ครับ บ่ได้ใส่ตัวอื่นบวกนะครับ นี่แหละผลงาน นี่ เฮาใส่สารจับใบนะครับ เฮ็ดให้เฮาบ่เปลืองยาฆ่าหญ้าเด้อ เพราะว่ามันซึมไว เฮาฉีดไปนี่มันซึมเข้าไว เนี่ยหญ้าหนาๆ เห็นบ่ครับ เนี่ยฉีดไปได้ประมาณ 2 มื้อนี่แหละครับ นี่ มันซึมไวเลยนะครับ มันสิเฮ็ดให้เฮาประหยัดยาอีหลีนะ ได้ผลดีนะครับ ผู้ใดที่ฆ่าหญ้านี่ลองใส่สารจับใบตัวนี้เบิ่งนะครับ นี่ ผมมีขายอยู่นะครับ นี่ สารจับใบตัวเนี้ยเอาไปผสมกับยาฆ่าหญ้านะครับ สารจับใบเกตกรีนนี่ ความเข้มข้น 82% นี่ สิซึมเร็วภายใน 5 นาทีเลย ฉีดไปปุ๊บ 5 นาทีนี่คือซึมแล้ว ฝนตกมาใส่บ่เป็นหยังเลยล่ะครับ นี่ สารจับใบตัวเนี้ย ผมฉีดปุ๋ยทางใบ ผมก็ใส่สารจับใบตัวนี้นะครับ แต่ว่าฉีดปุ๋ยทางใบเป้หนึ่งเฮาก็ใส่จักแค่ประมาณ 1 ถึง 2 ซีซี แต่ว่าถ้าเฮาสิฉีดยาฆ่าหญ้า ถ้าผสมเป็นถังเป็นเป้เนี่ย เป้หนึ่ง 20 ถึง 25 ลิตรเนี่ย เฮาก็ใส่สารจับใบจัก 10 ซีซี 10 ถึง 15 ซีซี ใส่ไปเลยครับ เพราะว่าลิตรหนึ่งก็บ่ได้แพงครับ ได้บักหลายนะครับ นี่ล่ะ ถ้าน้ำ 200 ลิตร เฮาใส่ไปเลยจัก 100 ซีซีนะครับ น้ำ 200 ลิตร ยาฆ่าหญ้าเฮานี่สิผสมจักชนิดก็ซ่าง สิเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเบิดเลย เป้แรกจนเป้สุดท้ายสิเข้มข้นส่ำกัน มันสิบ่ตกตะกอน สิบ่ลอยอยู่เฉพาะเป้แรกนะครับ นี่สิได้ความเข้มข้นของยาฆ่าหญ้า ซ่อยแพร่กระจาย ซ่อยซึมไว เห็นบ่ครับ มันก็ได้ผลดีนะครับ นี่แหละ เบิ่งดูผมฉีด มันเฮ็ดให้เฮาประหยัดยาฆ่าหญ้าได้อีหลีนะครับ ตายดี นี่แหละผลงานครับ ฉีดรอบๆแปลงไว้นะครับ ถ้าซั่นหญ้ามันยาวมันคลุมมา เดี๋ยวก็เป็นหม่องที่อยู่อาศัยของพวกเพลี้ยพวกหยังซี้นะครับเนี่ย ผมสิทำความสะอาดรอบแปลงเด้ ถ้าหญ้ามันยาวคัก เอาหม่องนี้มันยาวแฮงเนาะ มันบ่แม่นยาวซื่อมันก็บ่มีปัญหาดอก แต่ว่ามันยาวมาจนมาฮอดเพีย ฮอดใบมันเพีย ถ้าเฮาฉีดยาฆ่าหญ้า มันก็สิเฮ็ดให้ยานี่ปลิวมาใส่ใบมันเฮานำซั้นเด้ เห็นบ่ครับ เบิ่งผมฉีดดู มันสิบ่ใคร่ถืกใบมันเลยเด้ ผมฉีดยาครับ ผมก็ตัดก่อนนะครับ อันเนี้ย แต่ว่าฝั่งนี้ผมบ่ได้ตัดเลย เห็นบ่ครับ หญ้ายาวเนี่ย บ่ได้ตัดเลย ผมก็ฉีดเลยเนี่ย เห็นบ่ครับ ผลงานนี่แหละ ใส่สารจับใบ แต่ว่าฝั่งนี้ผมตัดก่อนเพราะมันยาวครับ เห็นบ่ครับ ผมฉีดบ่ถืกใบมันเลยเด้ นี่แหละครับ สารจับใบตัวเนี้ย เกตกรีน เอาไปใส่เบิ่งนะครับ ความเข้มข้น 82% ซึมเร็วภายใน 5 นาทีนะครับ เฮาสิได้ฉีดยาฆ่าหญ้าแบบประหยัดนะงบ เฮาสิบ่เปลืองนะครับเนี่ย ได้ผลดีพร้อมเนี่ย เห็นบ่ครับ หญ้ามีแต่หญ้าแบบตายยากๆ เด้เนี่ย นี่แหละครับผม สั่งซื้อไปใส่เบิ่งเด้อครับผม